ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันพระฤหัสซึ่งตรงกับวันที่ 23 ของเดือนตุลาคม ขึ้น2ค่ำเดือน 12 ปีมะเส็ง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคลซึ่งคำโบราณก็ได้บอกเอาไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราออกไปในยามที่ดีก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเรา ในวันนั้นเราจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่ายการงานก็จะหาคล่อง แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปปะมงคลสำหรับวันนั้น เราจะหยิบจับทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะต้อง ดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวติดตนในวันนี้ก็คือสีแดงสีแดงจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ ติดเนื้อติดตัวจะมีโชคมีลาภทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภวันนี้ให้ท่านยืนหรือเดินหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนก็ว่าได้ในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการงานก็รู้สึกว่างานของท่านที่ทำวันนี้จะเหน็ดเหนื่อยจะเมื่อยล้าหน่อยจะมีงานเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆในช่วงของวันนี้แต่ก็ดีไปอย่างถ้าหากว่าท่านยิ่งขยันยิ่งทำงาน ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามางานที่ท่านทำล้วนแต่เป็นงานที่ดีๆทั้งนั้นเป็นงานที่ดีมีชื่อเสียง ทำแล้วท่านก็จะมีคนนิยมยกย่องท่านอีกมากมาย ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีจับจ่ายใช้สอยหยิบจับอะไร ในช่วงของวันนี้ก็จะเป็นเงินเป็นทองอีกเช่นเดียวกันเงินหาง่ายงานหาคล่องเรียกว่าคนเกิดในวันอาทิตย์ ประจำวันนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ทำอะไรช่วยเหลือให้คำปรึกษาหารือในเรื่องของการงาน ก็เรียกว่าคนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง วันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ประจำวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้สีเหลือง จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวติดตนจะเป็นสีที่เป็นมงคล สำหรับตัวท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลมีโชคมีลาภหยิบจับอะไรก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่าน ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านต้องระมัดระวังสักหน่อยทำงานอะไร อาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ถ้าหากว่าทำเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์หรือว่าที่สูงที่ต่ำอันนี้ท่านระมัดระวังไว้เกี่ยวกับในเรื่องของการงาน งานบางสิ่งบางอย่างก็เป็นงานที่เร่งด่วนท่านจะต้องระมัดระวัง ในเรื่องของการทำงานในวันนี้การเงินก็ถือว่าดี วันนี้จะมีเงินหมุนเวียนเข้าออกอยู่เรื่อยๆจะมีทั้งรายรับและก็รายจ่าย ในวันนี้ความรักความใคร่ของคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ก็ให้ท่านระวัง ในเรื่องของคำพูดคำจาอาจจะมีการพูดกันไปพูดกันมาทำให้เกิดเสียอารมณ์ได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้ อย่าใจร้อนในวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร วันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย ในเรื่องของสีสีที่ดีสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวติดตนวันนี้สีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่สดใสทำอะไรก็มีโชคมีลาภ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้ให้ท่านยืนหรือเดินไปทางทิศตะวันออก จะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนในวันนี้ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้ถือว่าดีอีกเช่นเดียวกันจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆงานที่ท่านทำอยู่ประจำนี่ก็เป็นงานที่ดีอยู่แล้วท่านจะมีงานเสริมเข้ามาอีกวันนี้รู้สึกว่างานดี ในเรื่องของการเงินก็ดีมีเงินหมุนเวียนเข้าออกอยู่เรื่อยๆหยิบจับอะไรวันนี้มักจะมีผลดีเป็นเงินเป็นทองมีคนคอยช่วยเหลือทำอะไรก็มีคนให้กำลังใจเรียกว่าการเงินดีการงานก็ดี คนรักคนใคร่ในวันนี้อาจจะ แง่งอนสักหน่อยตอนวันกลางวันหรือตอนบ่ายๆ อันนี้ท่านระวังไว้อาจจะมีการจู้จี้หงุดหงิดพูดนิดพูดหน่อยอาจจะใจน้อยใส่กับเราให้ท่านใจเย็นๆไว้นี่ก็คือท่านที่เกิดในวันอังคาร ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้างวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลมีโชคมีลาภในวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีน้ำเงินหรือสีฟ้าสองสีนี้เป็นสีที่ดี เป็นสีที่ติดเนื้อติดตัวติดตนจะเป็นสีที่เป็นมงคลอย่างยิ่ง ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันพุธ ประจำวันนี้การงานวันนี้ท่านจะเหน็ดเหนื่อยสักหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการงานจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านและจะเป็นงานที่ยุ่งและเป็นงานที่เร่งด่วนท่านจะต้องรีบทำให้เสร็จอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยในช่วงของวันนี้แต่ไม่เป็นไรมีคนให้กำลังใจมีคนคอยช่วยเหลือ ในเรื่องของการงานวันนี้ก็ถือว่างานก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี การเงินการทองวันนี้ระวังสักหน่อยจะมีคนมาพูดมาจาหลอกลวงให้ท่านเสียเงินเสียทองแต่หากว่าท่านใจอ่อนหรือว่าหูเบาอาจจะเสียเงินก้อนก็ได้ ให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของการเงินการทอง ในเรื่องของความรักก็ดีวันนี้จะทำอะไรเขาก็จะช่วยเหลือเราอยู่ในช่วงนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ต่อมา <coughs> เราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้างวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันในวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้ก็คือสีน้ำตาลสีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวติดตนจะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้วันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านต้องระวังและละในช่วงของการทำงานถ้าหากว่าท่านทำงานรวมกันหลายคน วันนี้ความคิดเห็นอาจจะแตกต่างจะไม่ตรงกันความคิดเห็นอาจจะมีการคิดไม่ตรงกันจะทำให้ท่านนั้นหงุดหงิดได้ ในเรื่องของอารมณ์คำพูดคำจาถ้าหากว่าทำงานรวมกันต้องใจเย็นๆถ้าหากว่าใจร้อนอาจจะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นก็ได้การชิงดีชิงเด่นชิงไหวชิงพลิบ ในช่วงนี้อาจจะมีเกิดขึ้นในท่านระวังไว้การทำงานส่วนรวม ในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ก็ถือว่าคนที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสจะมีเงินจับจ่ายใช้สอยอยู่เรื่อยๆเรียกว่าไม่ขาดมือมีเงินหลั่งไหลเข้ามาหาท่านหลายช่องทาง ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานคนที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสจะมีเงินมีทอง เรียกว่าเต็มกระเป๋าอยู่เรื่อยๆวันนี้ก็ถือว่าโชคดีในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของคนรักอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านเพิ่งคบกันใหม่ๆหรือว่าเพิ่งรู้จักระวัง จะมีการเปลี่ยนใจหรือว่าจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันอาจจะมีการเลิกลากันได้ทัศนนิสัยจะไม่ตรงกันวันนี้ท่านระมัดระวังไว้สำหรับคนที่เกิดในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้า แปรงควันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ สำหรับสีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีเขียวสีเขียวสีน้ำเงินสองสีจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ในเรื่องของการเสี่ยงดวงถ้าเป็นไปได้ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก วันนี้ท่านจะมีโชคมีลาภได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ก้อนโตก็ว่าได้ในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการงานก็รู้สึกว่าดีวันนี้ทำอะไรก็มีความสำเร็จมีคนคอยช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ งานอะไรก็แล้วแต่คนที่เกิดอยู่ในวันศุกร์จะทำงานได้ดีมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่าน การเงินก็รู้สึกว่าดีอีกเช่นเดียวกันหยิบจับอะไรวันนี้จะเป็นเงินเป็นทอง จะมีคนคอยช่วยเหลือประคับประคองเงินทองนั้นจะมีเข้ามาอยากได้อะไร สิ่งของแพงๆก็ย่อมทำได้ในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของคนรักจะจู้จี้หงุดหงิดสักหน่อยในช่วงของวันนี้ท่านระวัง อาจจะมีการ โต้เถียงหรือว่าอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้เขาอาจจะแง่งอนหรือว่าเอาแต่ใจตัวเองนี่ก็คือท่านที่เกิดในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้สีที่ดี สีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีเขียว สีเขียวหรือว่าสีเขียวอ่อนๆ <coughs> จะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่เป็นมงคล ติดเนื้อติดตัวจะมีโชคมีลาภอีกด้วย ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีมีโชคมีลาภสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้การงานวันนี้เหมาะกับการลงทุนการค้าขายดีท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ การเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีทำอะไรก็มีโชคมีลาภเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำวันนี้ท่านจะไม่เดือดร้อนเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยเรียกว่าไม่ขาดมือในเรื่องของความรักความใคร่ดีถ้าหากว่าเพิ่งเจอคบกันวันนี้จะมีของขวัญของฝากมาให้ซึ่งกันและกันนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ประจำวันนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังดวงประจำวันของท่านวันนี้จนครบ7วันก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้ว จงโชคดีกันทุกคนไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไรขอให้ท่านได้ดังสมความที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนานึกถึงเงินก็ให้ไหลมาเทมานึกถึงทองก็ให้ไหลมาจนท่วมเธอ ในครั้งนี้ขอให้ท่านถูกหวยเบอร์รางวัลที่หนึ่งกันทุกคน เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี